อ่ะนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรากลับมากับการรีวิวอีกครั้งหนึ่งโทษทีไม่ใช่รีวิวไอ้ที่ติดปาก <laughs> มันคือการ unbox นะครับ เห็นภาพหน้ากล่องก็น่าจะรู้กันนะมันคือตัวอะไรนะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้าตัวนี้นะครับเอ่อ Mighty Strike Freedom นะครับจากค่ายผมเดาไม่ผิดนะ ผมรู้สึกว่าจะเป็นเกาเกานะครับเอ่อเกาเกาเนี่ยถ้าหากว่าผมเข้าใจ ไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะเป็นค่าย ที ที ป่ะ เออไม่รู้ใครมีคอมใครมีข้อเอ่อใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์มาดูนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าไอ้เกาๆตัวนี้มันมีดีอะไรบ้างนะฮะว่าว่าหน้าตาหรือว่าแผงข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยเขาพยายามหลบลิขสิทธิ์เต็มที่เลยนะเขาเขียนว่า extraordinary mech barrier นะครับ <laughs> หลบเต็มที่โชคดีจริงๆเลย วันนี้นะครับไหนๆจะรีวิวมันแล้ว ผมมีตัว ของจริงติดอยู่ที่ห้องพอดีเลยนี่นะครับ ก็คือ Mighty Strike Freedom Gundam โอ้ภาพหน้าปกนี่แม่งก๊อปแบบก๊อปหน้าด้านๆเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยคุณดู เออ อันนี้เป็นคลิปรีวิวแบบแท้ versus เทียมเลย <laughs> อ่ะด้านบนขวามันจะเขียนว่า powerful mecha นะครับ แล้วก็ของบันไดจะเขียนบันไดนัมโคนะครับ แปด ปีเหมือนกันนะครับ เป็นโลโก้ แปด ปีบวก อันนี้จะเขียนว่า Seed Freedom นะครับ จะบอกชื่อภาค ส่วนด้านล่างที่ชัดเจนนะครับ เขาจะเขียนมีโลโก้ของ Gundam Seed Freedom นะครับ แล้วเขียน Mighty Strike Freedom Gundam นะครับ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ นี่น่าจะเป็นชื่อวะผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นบันไดกล่องสีฟ้า ด้านข้าง โอ้ อ๋อ พูดถึงจะไปว่ามันก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็ไม่ได้นะเฮ้ยขนาดกล่องแม่งต่างกันด้วยว่ะ ขนาดกล่องของบันไดแม่ง เนี่ย ขนาดกล่องบันไดมันสั้นกว่านะครับ แต่ว่าความกว้างความสูงเท่ากันนะครับ ความสูงเท่ากันไหม เออ บันไดสูงกว่า แต่ว่าอันเนี้ยกว้างยาวกว่า ยาวกว่าแนวเนี้ยนะครับ เนี่ย แนวเนี้ย มันจะ มันจะใหญ่กว่า ส่วนบันไดอ่ะแนวลึกเนี่ยสูงกว่านะครับ ด้านข้าง เออให้ดูข้างนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะ จริงๆมันก็คล้ายๆนั่นแหละ แต่ว่า action pose บางท่ามันจะถูกตัดออกนะครับ อย่างเช่นไอ้ท่านี้นะ อ่า ท่านี้ไปอยู่นี่ อ่า ท่าเนี้ยที่ถูกหายไปนะครับ จากหน้ากล่องไม่โอ้มันก็ก๊อปมาเกือบหมดเลยนะ อันนี้ อันนี้ของเกาๆนะครับ เกาๆใช่ไหมผมน่าจะเกาๆ เออ อันนี้เหมือนกันเลยนะ แล้วก็แต่ตรงส่วนส่วนนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนบันไดนะครับ บันไดจะดูแบบดูดีกว่า เออทำเป็นเล่นไป นี่มึงก๊อปกล่องขนาดนี้เหรอ ด้านขอดูอีกได้ <laughs> สงสัยไง เหมือนกัน เออไม่เหมือน ด้านข้างกล่องแม่งเอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอ้มันเอารูปเดิมมาไว้เลย นี่ครับ เอารูปเดิมไว้อย่างนี้นะฮะ ฝั่งนี้อ่ะ เออ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของของบันไดเนี่ยมันจะมีแบบ เอ่อ เป็นข้อมูล story นะครับเขาเขียนอยู่ว่า story นะครับ In ซี อี เจ็ดสิบห้า the fighting still continue การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป There are independence movement อ่าไปไปอ่านกันเอานะครับ ผมไม่ ไม่รู้จะอ่านมันทำไมนะ อ่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเขียนเหมือนกันเลยนี่หว่า เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกต เฮ้ย คุณผมจะคุณดู คุณดู อันนี้นะครับ word wording wording นี้กับ wording story นี้แม่งเหมือนกันเลย เนี่ย ไอ้ word เนี้ยแม่งเหมือนกันเลย อ่ะ คุณดูดิ เนี่ย In C ถ้าการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ there there are independence movement and aggressive by Blue Cosmos นะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้ของ Blue Cosmos นะครับ aggressive in order calm the situation นะครับ a global pace เออเนี่ย คุณเห็นปะเหมือนกันเป๊ะเลยเว้ย นี่ได้หลอกเดียวกัน <laughs> ถ้าใครอยากอ่านข้อมูลนี่อ่านของเกาๆก็ได้นะไอ้เหี้ยแม่งน่าน่าเกลียดสัตว์เลยเฮ้ยสองข้างโอเคสองข้างมันคล้ายกันนะครับสองข้างด้านนี้ก็จะเป็นท่าแบบอีกท่าหนึ่งนะครับส่วนของบันไดจะเป็นท่า pose นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ ของบันไดออกจากซองพลาสติกก่อนนะเวลาเอามาเทียบมันจะได้ชัดเจนเนาะ จริงๆผมไม่ค่อยอยากแกะหรอกของบันไดเพราะว่าผมชอบดอง <laughs> โมจีนนี่กูต่อเยอะใช่ไหมบันไดนี่นานนานวันพันปีผมจะต่อทีหนึ่ง เออ ต่อโมจีนแล้วมันมีอะไรให้ตื่นเต้นนะครับต่อบันไดนี่ไม่ค่อยมี อ่ะเนี่ยชัดเจนเนาะเออโอ้การปริ้นแตกต่างกันเยอะนะครับบอกเลยว่าหน้าหน้ากล่องนี่ยังไงบันไดคุณดู detail ของบันไดนะครับความละเอียดความคมเป็นไงนี่ดูสีดูอะไรก็รู้แล้วนะครับว่ามันแบบอืมมันสุดจัดเลยอ่ะดูดิสีเอยความคมเอยแล้วคุณดูเนี่ยคุณดูสองข้างเทียบกันดูชัดเจนตรงสีทองอ่ะคุณเห็นป่ะอันนี้มันดูสีแบบเหมือนใส่ filter fade ดำอ่ะ <laughs> อันนี้คือดูแบบโอ้โหสง่าออร่ามากนะครับโอ้โหการปริ้นแม่งคนละเรื่องเลยนะครับดูแล้วดูหน้ากล่องแล้วรู้เลยว่าอันไหนของแท้ของปลอมนะเออหน้ากล่องนี่ชัดเจนมากอ่ะเนี่ยดูชัดๆเห็นป่ะเออ อ่ะเดี๋ยวบันไดเอาขึ้นหิ้งไว้ก่อนนะครับยังไม่ใช่การรีวิวบันไดโดยตรงนะครับแต่ว่าเอามาเทียบให้ดูแล้วกันเป็นข้อมูลนะครับหลายคนที่ดูอยู่จะได้ศึกษาไปด้วยนะครับว่ามาดูกันว่าบันไดกับโมจีนเนี่ยมันต่างกันระดับไหนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันต่างกันมากจริงๆนะต่างกันมากจริงๆ อ่าข้างในนะครับจะมีมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแผงเจ็ดแผงได้มั้งประมาณ เจ็ดแปด แผงนะครับ จริงๆของบันไดอันนี้มันจะเป็น ชิ้นส่วนที่ ไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นแสง ยู วี อ่ะ เฮ้ไฟ ยู วี ผมไปไหนวะผมจะ ลองไอ้นี่ให้คุณดูนะครับอ่านี่เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะว่ามัน อ่าโอเคนะครับไอ้ตัวนี้มันทำมาเล่นแสง ยู วี ด้วยนะครับพาสีสีเหลืองเนี่ยไม่อยากใช้คำว่าสีทองนะ <laughs> ใช้คำว่าสีเหลืองนะครับสีเหลืองมันก็ยังเล่นไฟ ยู วี ด้วยนะโอ้แถมฐานมาว่ะ <laughs> เกาเกาแถมฐานนะครับ และหนึ่งในสิ่งที่ผมกลัวที่สุดสำหรับการซื้อ Mighty Strike Freedom ของจีนนะครับคุณหลายคนจะรู้และเข้าใจนะครับว่าไอตัว Mighty Strike Freedom เนี่ยมันจะต้องเด่นตรงปีกที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะฮะซึ่งไอสีเนี้ยมันควรจะแบบเป็นสติกเกอร์ที่เงาและติดดีนะครับแต่ว่าของเก่าๆนี่ไม่รู้ยังไงแต่ว่าผมจับดูแล้วคุณภาพ คุณภาพสติกเกอร์มันก็ดูโอเคดีอยู่นะตอนต่อคงรู้กันโอ้โห อย่างน้อยอ่ะดีไหมไม่รู้แต่ว่ามึงชนะบันไดไปแล้วเรื่องนึงนะครับก็คือแม่งแถม decal มาในกล่องเลย นี่แถม decal มาเลยเป็นไงสุดไปล่ะโอ้ decal สวยด้วยว่ะอืมเฮ้ย decal ดีอ่ะเดี๋ยวผมขอดู detail ชัดๆก่อนเฮ้ยมันอ่านรู้เรื่องอยู่นะเนี่ยมันไม่ใช่ตีเดี๋ยวนะมันไม่ใช่สักแต่ว่าจะพิมพ์เกรดต่ำนะเนี่ยมันอยากจะอ่านรู้เรื่องอยู่นะเออบางทีแบบเนี่ยไอตัวไอตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปหวังว่ามันจะอ่านรู้เรื่องอะนะมันอ่านไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่ว่าไอตัวเล็กประมาณเนี้ยถ้าเป็นของไม่มีคุณภาพอะมันจะอ่านไม่รู้เรื่องเลยเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยคุณดูดิเห็นปะคุณอ่านรู้เรื่องเว้ยนี่เห็นปะเนี่ยตรงเบอร์สามสี่สามห้าเนี่ยเอ้ยมันอ่านรู้เรื่องว่ะแม่งน่าแปลกใจมากปกติมันผมว่าปกติมันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนี่รู้เรื่องปะนี่ดูใกล้ๆดิเฮ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยมือกูสั่นเห็นปะเฮ้ย มันอันเล็กมากเลยนะเว้ยที่คุณเห็นตอนนี้เนี่ยผมลองซูมมาจากแผ่นเนี่ยคุณเห็นปะเชี่ยมันอันแค่นี้มันเล็กกว่านิ้วมันเล็กมันเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอะมันแทบจะเล็กแบบปลาย Beam Saber อะเฮ้ยเนี่ยมันอันเล็กเท่า Beam Saber เลยเว้ยตัวอักษรมันเล็กกว่า Beam Saber อีกอะเห็นปะเชี่ยแต่มันอ่านรู้เรื่องว่ะเออมันไม่ได้แบบปริ้นแบบมั่วซั่วเนี่ยอันนี้มันไม่น่ารู้เรื่องแล้วล่ะอันนี้ถ้าอ่านรู้เรื่องอันนี้ได้ก็คือแบบมึงเกินไปละ เออแต่ decal ผมให้อยู่ในมาตรฐานกลางๆนะอันนี้ไม่ได้ดีเวอร์นะครับแต่ว่าไม่ได้แย่จนแบบเหมือน เจ เอ็ม เอส ผมพูดตรงๆ เจ เอ็ม เอส decal ที่แถมมานี่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันปริ้นไม่ค่อยละเอียดนะครับโอ้โหคู่มือมาเป็นเล่มอย่างนี้เลยคู่มือมึงก๊อปปะเนี่ยน่าจะถ่ายเอกสารมาเลยนะเท่าที่ผมดูเฮ้ยแต่ทำไมเกาๆมันทำคู่มือเป็น เนื้อกระดาษมันดีว่ะปริ้นคมไหมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนเปิดของ Bandai นะเพราะว่า Bandai ผมก็ยังไม่ได้ต่อตัวนี้ผมยังไม่ confirm แต่คู่มือคร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึง เออเฮ้ยเขาทำดีอยู่นะทำเป็นเล่นไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่าโอเคเดี๋ยวเรา มาดู แผงแต่ละสีกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่สีดำสีแดงสีน้ำเงินสีขาวสีเทา สีทองแล้วกันอ่ะครบนะฮะ อ่ะแล้วก็ Beam Saber แต่ Beam Saber นี่ ค่อนข้างเห็นชัดเจนอยู่ ขออนุญาตแกะอืมไอ้เหี้ยแกะไม่ออกด้วย ซีลมาซะดีเลย โอ้ ปกติโมจิมันจะแกะง่ายนะเนี่ยไอ้ตรงไอ้เหี้ยทำไมตัวนี้มันแกะยากวะ อืม เอามาดูส่วนสีแดงกันก่อนนะครับสีแดงนี่เออมันทำพื้นผิวมาใกล้เคียงอยู่นะแต่เนื้อพลาสติกจับแล้วรู้เลยว่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บันไดอ่ะมันเป็นพลาสติกแบบไม่รู้ว่ะแต่ว่าแต่ว่าเออเนี่ยแต่ว่าพื้นผิวมันไม่ส้มมันไม่มันไม่ใช่ผิวส้มอ่ะผมจะให้คุณดูชัดๆเวลาดูใกล้ๆนะฮะผมบอกทุกครั้งเวลาดูไอ้นี่นะฮะเห็นปะเวลาดูใกล้ๆเนี่ยผิวมันจะไม่แบบขรุขระเป็นผิวส้มนะครับพลาสติกค่อนข้างเรียบเนียนอยู่นะฮะในชิ้นสีแดงเออดีอยู่นะไม่ได้ทำไม่ได้แย่เนี่ยอ่ะลองสะท้อนไฟดูเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามัน flow ทั้งผืนนะครับเนี่ยมันจะไหล flow ทั้งผืนนี่เห็นปะมันจะเงาทั้งผืนเวลามันเจอแสงนะฮะมันจะไม่ได้เป็นผิวส้ม ถ้าบอกว่าเป็นผิวส้มมันเป็นยังไงเหรอผมปะจริงๆแล้วอ่ะกลับไปดูคลิปมูล gundam สีแดงของมูล gundam ก็ได้นะครับของจีนอ่ะของค่ายอะไรก็ไม่รู้เจเจมั้งเออนั่นแหละ อันนั้นอ่ะคือผิวผิวส้มชัดเจนเลยเป็นพลาสติกสีแดงที่ไม่ค่อยดีนะครับ เออแต่ว่าอันนี้น่าแปลกใจที่เกาๆทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเวลาหล่อเนี่ยเขา ค่อนข้างมีไอ้พวกแบบ defect เยอะนะครับพวกหลุมบ่ออะไรพวกเนี้ย ดูแล้วก็เห็นเลยอ่ะเห็นด้วยตาแบบไม่ต้องส่องเลยอ่ะ อ่ะให้ดูตรงไหนดีอ่ะอ่ะเนี่ยตรงตรงเนี้ยนะครับอย่างตรงหน้าอกเนี่ยเนี่ยถ้าส่องไฟคุณจะเห็นเนี่ยผมอยากส่องไฟให้ดูเนี่ยเนี่ยคุณเห็นตรงกลางมันจะเป็นหลุมนิดนึงป่ะเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนจะเป็นนิดเดียวใช่ป่ะแต่ว่าของจริงของจริงอ่ะมันเห็นชัดเจนเลยนะอืมพลาสติกสีดำดูหล่อแล้วไม่ค่อยผิวไม่ค่อยเรียบว่ะเนี่ยอย่างอันนี้นะครับมันจะมีแบบเนี่ยคุณเห็นตรงกลางป่ะตรงกลางเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมอันนี้มันเป็นแบบเนี่ยสักๆเลยเห็นป่ะมันจะเป็นผิวสักๆเป็นแบบผิวไม่เรียบไม่เงานะฮะเนี่ยชัดเจนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปืนนี่ก็ด้วยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยมันจะแบบเป็นผิวสักๆเป็นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาดู detail ตรงส่วนเส้นกันนี่ สีน้ำเงินนี่เหี้ยจัดเลยแย่จัดจัดเลยผิวมันมันเงาดีนะผมชอบผมต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าผิวมันทำมาแล้วค่อนข้างที่จะมันเงาดีแต่ว่าไอ้ตรงเท้าเนี่ยคุณดูดิเนี่ยคุณเห็นเห็นนะคุณเห็นชัดเจนเลยปะเนี่ยตรงปลายเท้าเนี่ยพอส่องแสงมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยผิวมันจะเป็นผิวส้มเลยเว้ยมันจะขรุขระเป็นนี่เนี่ยเนี่ยถ้าคุณดูข้างในร่องอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ข้างในร่องอันเนี้ยเนี่ยที่ผมชี้นะร่องร่องสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูอะข้างในมันจะเป็นผิวส้มเลยเห็นไหมเนี่ยเออเนี่ยมันคืออาการของพลาสติกที่ไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็โมลหล่อที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเห็นไหมตรงเท้าก็จะมีขรุขระบ้างอะไรบ้างผิวส้มมาเลยเนี่ยเออแต่น่าแปลกใจที่ชิ้นสีดำไม่ค่อยเห็นรอย marble นะเดี๋ยวนี้โมจีนเขาเริ่มพัฒนาเรื่องอุณหภูมิในการหล่อชิ้นงานแล้วเหรอผมไม่ค่อยเห็นรอย marble ที่เป็นแบบชิ้นสีดำไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยมีและไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะมาดูชิ้นสีขาวดีกว่า สีขาวนะครับ detail โอ้โหโอ้โห detail หายก็มีโอ้จมเส้นเหลี่ยมสันไม่คมนะครับเส้นไม่เส้นตื้นอะเส้นใหญ่และตื้นด้วยไม่ลึกใหญ่แล้วก็ตื้นนะครับไม่ลึกอ่ะคุณดูชัดๆเห็นไหมเนี่ยคุณดูอย่างเงี้ยมันเหมือนจะคมดีป่ะแต่ว่ามันไม่คมเดี๋ยวผมเอาบัตรของแท้ดูเอาบันไดมาเทียบเลย อ่านี่ ทุกครั้งที่ผมพูดนะครับหลายคนจะงงๆว่าเอ๊ะพี่พูดถึงอะไรที่ว่าเหลี่ยมสันมันไม่คมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกตัวจริงๆนะ บันไดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่บันไดโมจีนอ่ะมันยังไม่มีตัวไหนที่มันทำได้เพราะว่ามันเกิดจากการถอดบล็อกอ่าขออนุญาตเอาหลบนิดนึง ผมให้ดูดูชัดเจนอ่ะคุณดูออกเลยแผงเนี่ยมันก๊อปกันมาดู detail ตรงเส้นตรงปีกนี้นะครับอันนี้คือบันไดนะนี่บันไดคุณดูคุณดูไว้คุณดูบันไดไว้คุณเห็นความคมนี่ปะเนี่ยความคมกริบของเส้นนี่เลยเดี๋ยวแล้วคุณดูสันมันดิดูสันตรงนี้ก็ได้เนี่ยดูเหลี่ยมสันมันเนี่ยดูความคมเส้นนี่แล้วคุณดูตรงปีกตรงนี้ detail ไม่หายนะครับ detail ไม่จมนี่คุณดูเห็นปะดูตรงปลายปีกนี้ไว้นะครับเนี่ยเนี่ยที่ผมเอานิ้วโป้งชี้เนี่ยจำปลายปีกนี้ไว้นะครับแล้วผมจะให้คุณดูของจีนนะครับนี่แม่งหายเว้ยแม่งจมเห็นปะเหลี่ยมมันหายเว้ยเหลี่ยมมันจมไปเนี่ยให้คุณดูเห็นปะเหลี่ยมมันจมหายไปเลยนะครับเนี่ยมันไม่ชัดเลยสองข้างเลยเป็นเหมือนกันข้างนี้ก็เหลี่ยมจมหายไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นที่มันควรจะอยู่ตรงเนี้ยแม่งหายไปเลยนะครับเออก็เป็นเรื่องที่น่าโมโหแต่ไอสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่คมเลยอ่ะคุณดูเส้นเนี้ยนะคุณจะชัดเจนเลยว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่คมเออไม่ใช่ไม่คมเออไม่คมนั่นแหละเหลี่ยมสันมันไม่ค่อยมีอ่าดูชัดๆเห็นปะเส้นมันใหญ่เห็นไหมเส้นใหญ่แต่ไอ้ปัญหาก็คือว่าเทียบยากจังเว้ยอ่ะดูดูสองอันชัดอ่ะอ่ะเนี่ยพอเทียบกันสองอันแล้วคุณดูแล้วรู้เลยปะเนี่ยดูออกเลยไหมว่าไหนบันไดเนี่ยมันดูออกเว้ยไอ้เหี้ยละองศาแม่งไม่ได้ด้วย <laughs> องศาแม่งไม่ได้ด้วยคุณดูคุณดูนะครับของบันไดนะครับนี่เดี๋ยวอยากให้คุณดูชัดคุณดูของบันไดนะของบันไดมันจะเฉียงไปอย่างงี้เว้ยมันจะเฉียงไปอย่างงี้นี่เห็นไหมมันจะเฉียงไปแนวนี้เนี่ยเส้นจะเฉียงไปแนวของเก่าๆแม่งแทบจะยิงตรงอย่างนี้ไอ้เหี้ยมันแกะบล็อกไม่ดี <laughs> เห็นปะเนี่ยแล้วคุณดูดิอ่ะคุณดูเส้นเนี่ยทั้งบนทั้งล่างอ่ะใครที่บอกว่าโมจีนเดี๋ยวนี้มันทำดีแบบใกล้เคียงบันไดนะหรือว่าแบบมาเทียบบันไดผมบอกเลยว่าแม่งไม่ได้ไม่ได้จริงเนี่ยเห็นปะอ่ะเนี่ยคุณดูเห็นไหมเห็นยังที่ผมบอกต่างกันปะไปถามใครดูก็รู้อ่ะเอาเนี้ยคนแม่งไม่เคยต่อบันไดอ่ะมาต่อมาดูมาดูเนี่ยมาดูรูปเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าอันไหนของบันไดอันไหนของจีนยังไงจีนแม่งสู้ไม่ได้ผมบอกเลยสู้ไม่ได้จริงผมต่อบันไดมาเยอะมากแล้วผมก็บอกเลยว่า เท่าที่ผมต่อจีนมาผมยังไม่เห็น detail ตัวไหนที่มันสู้บันไดได้จริงๆเลยคุณดูดิเห็นไหมความคมของเส้นเป็นไงแล้วดูของจีนเส้นแม่งจมไปเลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงผมเอาบันไดไว้ล่างเอาจีนไว้บนก็ยังดูออกเห็นปะมันดูออกได้ชัดเจนนะครับว่าอันไหนเป็นไรอ่ะคือแบบเอออันนี้ชัดเจนเนาะเพราะยิ่งมันเป็นเกาๆด้วยแล้วเนี่ยผมว่ามันมันสู้บันไดยากมากนะฮะแล้วก็โอ้โหไอ้ตรงนี้ทำไมมันปลายตรงส่วนนี้นะครับเหมือนมันจะเล็กกว่านี่ปลายตรงส่วนผมไม่แน่ใจว่านี่เป็น thruster หรือเปล่านี่อันนี้จะอันเล็กนะครับแล้วก็อันนี้จะอันใหญ่เออ detail เล็กๆน้อยๆมันเก็บไม่หมดนะครับมันสู้ไม่ได้จริง สู้ไม่ได้แล้วก็เส้นเนี่ยโอ้นี้เส้นหายด้วยเนี่ยหายไปเลยเนี่ยคุณดูเส้นบันบันไดไว้เนี่ยดูเส้นนี้ไว้นะเส้นเดิมนะเส้นนี้นะครับอ่าชัดเจนนะแล้วเรามาลองดูของจีนกันเนี่ยเส้นแม่งหายไปเลยคือพลาสติกมันโดนกลืนอ่ะผมไม่อยากเนี่ยตรงนี้เหมือนมันหล่อไม่เต็มอ่ะมันหล่อเกินพัดเส้นมันก็เลยหายดูชัดดูยังไงจะเห็นชัดวะเห็นปะเนี่ยเห็นไหมว่าเส้นมันหายไปนะครับอืมเส้นมันหายจริงเออต้องยอมรับว่าเทียบเคียงบันไดไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยจริงๆอ่ะผมขออนุญาตเก็บ แผงของบันไดนิดนึงแต่อย่างที่บอกนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนบุคคลของคุณนะครับว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรนะครับ เออเดี๋ยวผมให้ดูแผงสีแดงกับสีอันนี้ของบันไดหน่อยไหม เผื่ออะไรอะไรจะชัดเจนขึ้น อ่าจะได้แกะสติกเกอร์มาดูด้วย เฮ้ยแต่ใบต่อเหมือนกันเลยว่ะเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบใบต่อมาให้ดูนะเฮ้ยไม่เหมือนใบต่อบันไดแม่งใบต่อบันไดมันใช้กระดาษแบบนิตยสารอะบางมากเลยแต่ปริ้นคมมากนะครับปริ้นคมมากบันไดปริ้นคมมากนี่ปริ้นโคตรคมเลยแต่ของเกาๆปริ้นไม่คมแต่แต่ผมชอบกระดาษเกาๆมากกว่า <laughs> มันเหมือนกระดาษ photo ไอ้เหี้ย อันนี้มันเหมือนกระดาษเขาเรียกว่าอะไรวะโบชัวอันนี้มันเหมือนกระดาษแบบว่าคือจับแล้วแบบบันไดแม่งบางอะเกาๆแม่งหนาเนี่ยคุณดูดิคุณดูดิเนี่ยบันไดนะเว้ยเนี่ยอันบนคือบันไดอันนี้คือเกาๆเห็นปะ <laughs> เกาๆแม่งหนากว่าเหมือนกระดาษเหมือนเป็นกระดาษ photo ที่ปอนหนากว่าแต่ว่าปริ้นเนี่ยโหสีสันคนละเรื่องนะครับบันไดแม่งโคตรสวยเลยอืมเกาๆปริ้นไม่คมจริงๆนะครับเหมือนถ่ายเอกสารมาเออเนื้อพลาสติกสีดำของ ของบันไดมันดูสวยกว่าจริงๆกว่าผมจะบอกให้ แล้วก็ไอ้แผงที่มันควรอยู่ด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่ได้แตกแยกออกมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูสติกเกอร์ฟอยล์ก่อนโอ้โหหนาพรีเมียมมากขอดูอีกทีนึงผมขออนุญาตนะเอาไว้ข้างหลังผมพยายามจะจับ feeling ความรู้สึกเออคือผมจะบอกงี้ว่าสติกเกอร์ฟอยล์ของของบันไดอ่ะถ้าคุณเอานิ้วรูดอ่ะปื๊ดมันจะแทบจะเรียบเสมอกันเลยแต่ของเกาๆอ่ะถ้าคุณเอามือรูดอ่ะเนี่ยปื๊ดมาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกสะดุดเว้ยสะดุดตามรอยต่อของรอยตัดรอยตัดสติกเกอร์เออมันจะสะดุดเว้ยเนี่ยมันมันสะดุดจนรู้สึกได้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยรู้สึกได้ถึงรอยต่อเลยแต่ว่าอันเนี้ย พอรูดไปปุ๊บมันเรียบเนียนมากเลย แล้วเหมือนสติกเกอร์มันจะใหญ่กว่าด้วยปะเนี่ย แล้วคัดมาก็ไม่ตรงนะครับ วิธีการคัด โอ้โหดูสู้ไม่ได้เลย ดูความใส อันเนี้ยมันสะท้อน iPhone ผมอยู่ คุณเห็นปะคุณเห็นความใสปะดูจากที่มันสะท้อนก็ได้ คุณดูความเคลียร์ดิ เออ อันเนี้ยมันจะดูขุ่นๆเหมือนใส่ฟิลเตอร์ เหมือนใส่ glitter อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบท้อนมาแล้วใสถ้าเป็นกระจกเลยอะคือคือมันใสกว่ากันจริงๆ ใสกว่ากันมากนะครับ โอ้ชัดเจนนะ ชัดเจนนะสติกเกอร์นี่ สติกเกอร์ดูออกอะถ้าใครแม่งจะมาเหลี่ยมผมเอาสติกเกอร์เก่าๆมาใส่กล่อง Bandai แล้วแบบไอเนี่ย ผมบอกเลยผมดูออกอะดูออกง่ายด้วย สีทองไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ออร่าคนละเรื่อง สู้ Bandai ไม่ได้เลย ไม่ได้แบบแม่งฟ้ากับเหว โอ้ รอบนี้ผมไม่ซวย <laughs> ดาบไม่งอ ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าดาบกูงอหรือเปล่าวะ เพราะว่าตอนได้ Rising Freedom มาแม่งดาบแม่งงอ โห เนื้อพลาสติกมันคนละเรื่องเลยว่ะ คุณดู คุณดูชิ้นชิ้นปีกนี้นะ ดูวิธีหล่ออ่ะเดี๋ยวผมผมสะท้อนแสงให้ดู นี่คือ Bandai นะครับอ่ะแล้วคุณดูของเกาๆสะท้อนแสงเป็นไง ต่างไหมเนี่ย ชัดเจนนะ ผมว่าคือพอเวลาสะท้อนแสงเราจะรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นคุณเนี่ยคุณภาพเกรดมันจะไม่กะละมังอ่ะ มันไม่เหมือนกะละมังซักผ้าเห็นไหมเนี่ยมันจะแบบเรียบเนียนดู detail แม่งคมชัดกริบทุกเส้นแต่คุณดู อันนี้ดูดูความคมของเส้นมีปะเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเกม โฟร์ เค อ่ะแล้วอันนี้แม่ง สี่ร้อยแปดสิบ พี อ่ะนึกออกปะเออ คุณใครเคยเล่นใครเล่นเกมนะแล้วคุณลองไปปรับภาพ สี่ร้อยแปดสิบ พี ดูเนี่ยคือภาพที่คุณจะบ้าคุณอันเนี้ยคือภาพ สี่ร้อยแปดสิบ พี คุณภาพที่คุณจะได้ แล้วเนี้ยคือภาพระดับแบบ โฟร์ เค อ่ะคือแม่งคมชัดอ่ะเห็นปะไอ้เหี้ยเส้นมันคมมากอ่ะเมื่อเทียบกับเนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยมันเอาอะไรมาสู้ไม่เหมือนโอ้สู้ไม่ได้เลยเนี่ยมึงดูตรงเท้าของ Bandai เนี่ยมันเรียบกริบเนี่ยเรียบกริบเนียนกริบไม่มีเลยผิวส้มข้างในเห็นปะโอ้โหสุดจัดอ่ะดูสีแดงไหมผมไม่ต้องพูดแล้วล่ะผมว่าชัดเจนนะผมทำแบบนี้ทำไมก็เพื่อที่ต้องการจะให้คุณได้เห็นว่าการที่ของก๊อปมันก๊อปอ่ะมันยังไงมันก็ก๊อปนะครับมัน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 อือมันพูดยากมากเลยการที่แบบจะทำของก๊อปให้มันเป็นของจริงได้เนี่ย ยังไงมันก็สู้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกคุณภาพเอยหรือว่าจะเป็นคุณภาพงานหล่อคุณภาพการเดินเส้นเดินลายคุณภาพการกัดร่องซ้อร่องเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะครับมันสู้ไม่ได้จริงๆไม่มีทางเลยแล้วผมก็ยังไม่เห็นความใกล้เคียงที่แบบว่าใช้คำว่าใกล้เคียงเลยอ่ะไม่มีเลยไม่มีอะไรที่มันใกล้เคียงเลยจริงๆอ่ะมันห่างชั้นแบบห่างอ่ะห่างชั้นมากอ่ะนะครับมันมันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเก็บอันนี้เข้าไปก่อนนะครับผมจะให้คุณดูแผงสุดท้ายนะครับของเกาๆนะฮะแล้วมันเป็นแผงที่ผมว่าเห็นแล้วอาจจะเป็นหนึ่งในแผงที่ใช้ในการตัดสินใจได้เลยว่าคุณจะซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวก่อนอื่นผมให้ดูสติกเกอร์ก่อนอันนี้ผมแอบไปเห็นมาแล้วก็แหมสติกเกอร์นี่อันนี้ต้องขอบอกว่าผมแอบแอบรู้สึกว่าบางไปนิดนึงนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะติดอยู่ไม่นานสติกเกอร์เนี่ยแม่งจีนเนี่ยมันคงมาตรฐานสติกเกอร์ไว้ดีมากเลยนะยิ่งโดยเฉพาะไอ้เกาๆทีทีดาบันเนี่ยผมบอกเลยว่าสติกเกอร์เนี่ยแม่งแบบมึงคงมาตรฐานไว้ดีมาก ไม่เคยเปลี่ยนมาตรฐานเลย <laughs> รู้สึกเลยว่าติดไม่อยู่คือคุณต่อจีนมาเยอะๆแล้วคุณจะเห็นสติกเกอร์ฟอยล์ลักษณะเนี้ยเยอะแล้วพอคุณจับปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าอืมแม่งมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้สติกเกอร์แนวนี้แม่งมาอีกแล้วเดี๋ยวผมเก็บอันนี้เข้าซองก่อนแป๊บหนึ่ง จะดูแผงสีเทาไหมแต่ผมว่าแผงสีเทาก็เหมือนเดิมนะครับลาย marble ก็เยอะเนี่ยรอยหล่อไม่เต็มรอยหล่ออะไรเงี้ยเยอะอ่ะต้องให้มันโฟกัสใช่ไหมไม่ใช่รอยหล่อไม่เต็มโทษทีต้องบอกว่าโอ้โหแผงสีเทาไม่สะท้อนแสงให้ว่ะเนี่ยอ่าเห็นอยู่นิดนึงมะนี่นี่ตรงกลางตรงกลาง ดาบผมไปไหนตรงช่วงนี้นะครับตรงช่วงนี้จะมีรอยหล่อพลาสติกที่เย็นตัวไม่พร้อมกันนะครับจะมีอยู่ไหมไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่านะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเห็นเส้นนี้ป่ะเห็นเส้นแบบเป็นคล้ายๆเส้นผมนี่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะอ่าเดี๋ยวผมสะท้อนไฟดูเห็นป่ะชัดเจนนะอันเนี้ยมันจะเห็นเหมือนรอยพลาสติกเย็นตัวไม่พร้อมกันนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเลยเนี่ยมองในกล้องอาจจะมองยากนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้ดีนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยแบบบางเส้นก็จมบางเส้นก็หายนะครับหายไปแบบหายเลยเห็นปะอันนี้เส้นตื้นไปเลยเนี่ยอันนี้ตัดเส้นแล้วไม่ได้แน่นอนเนี่ยคุณเห็นปะตัดเส้นปุ๊บเอาพันลายปาดปุ๊บแม่งพันลายไอ้พันลายหายไปกับไอ้นี่เลย <laughs> หายไปกับ cotton bud เลย เพราะว่าเส้นมันตื้นนะครับแล้วมันก็ใหญ่พอเส้นมันตื้นแล้วมันใหญ่เนี่ยปาดไป จะปาดให้คงพันลายไว้ในร่องอ่ะมันปาดยากนะครับอย่างเงี้ย มาดูแผงอีกสักแผงหนึ่งนะครับแผงสีทองว่าแต่ผมเห็นอย่างหนึ่งที่มันชนะอย่างน้อยแล้วมันให้ฐานโง่ๆมาแล้วผมบอกตรงนะไอ้ฐานโง่ๆเนี้ยผมชอบมากกว่าฐานแบบทุกแบบเลยมันเป็นฐานที่มั่นคงและนั่นแหละมันมันมั่นคงมากนะครับมันมันไม่หักไม่งอเลยอ่ะคือแม่ง อยู่ได้อย่างดีอ่ะ ฐานอย่างเงี้ยมึงแถมมาเหอะโมจีนอ่ะมึงแถมทุกตัวเลยกูชอบ <laughs> แล้วซื้อแยกแพงด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยยี่สิบสามสิบบาทอ่ะ คุณคิดดูเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ ถ้าโมจีนทุกตัวแม่งแถมฐานนี้มานะผมก็บอกเลยว่าดี อ่ะแผงสุดท้ายที่ผมจะให้คุณดูแผงสีทองลายหินอ่อนลายหาอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้ต้องต้อง ไป take credit ให้บันไดไม่ได้นะครับเพราะว่าบันไดเองแม่งก็มีไอ้พวกลายหินอ่อนพวกเนี้ยผมบอกเลยว่าบันไดแม่งก็มีเนี่ยคุณเห็นรอยแบบพลาสติกเย็นตัวปะดูในกล้องมันมองยากจริงๆนะแต่ถ้าคุณดูด้วยตาเปล่าอ่ะคุณจะเห็นเลยผมพยายามจะส่องให้มันเห็นนะแต่ว่าเอาที่มันชัดๆเอาเป็นเส้นชัดเจนที่สุดก็คงตรงนี้ละมั้งอ่ะเนี่ยคุณดูดูสะท้อนแสงเนี่ยคุณเห็นป่ะตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่คุณจะเห็นเส้นเส้นหนึ่งผ่าไปเนี่ยมันคือรอยพลาสติกที่เย็นตัวไม่พร้อมกันนะครับจากการหล่อเข้าไปในบล็อกนะครับแต่ว่าถ้าคุณดูด้วยตาคุณจะเห็นเป็นแบบลายหินอ่อนทั่วทั่วชิ้นงานเลยมันเห็นว่าเนี่ยเนี่ยคุณจะเห็นป่ะเนี่ยคุณจะเห็นรอยสีดำๆด่างๆอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยทั่วชิ้นงานเลยนะครับแล้วก็สีเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ตอนแรกผมว่ามันสะท้อน ยู วี นะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแผงที่สะท้อน ยู วี แต่พอเทียบกับบันไดจริงๆแล้วอะ สีคนละเรื่อง ของบันไดมันดูมีความเป็นสีทองที่มากกว่าแต่ก็ยังเป็นทองที่หลายคนเกลียดนะครับ อ่ะเนี่ยวางปุ๊บเห็นเลยปะคุณเห็นความชัดเจน <laughs> เนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ผมวางแผงแม่งลงไปในพื้นเนี่ยคุณดูความสะท้อนแสงของของสองสีดิคุณเห็นปะแยกออกไหมเนี่ยแค่นี้คุณก็แยกออกแล้วว่าอันไหนบันไดอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้มันสะท้อนแสงเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยให้มันอยู่ในองศาเดียวกันเนี่ยวางปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าอันไหนมันสะท้อนแสงอันไหนมันวาวกว่ากันยิ่งดูใกล้ๆอ่ะสีแม่งแบบสีแม่งคนละเรื่องอันนี้มีความเป็นสีทองอันนี้แม่งตุ่นเนี่ยคุณเห็นไหมชัดเจนนะเออแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นทองสีตุ่นเว้ยมันทำให้มันเฉดของมันอะใกล้เคียงกับเฉดสีดำซะมากกว่าพอเป็นบันไดมันเป็นทองออร่าสว่าง มันเลยเฉดมันไม่ใกล้เคียงกับสีดำพอเฉดมันไม่ใกล้เคียงกับสีดำข้อเสียที่ตามมาเลยก็คือเนี่ย <laughs> นี่นี่คุณเห็นรอยด้วยปะ ไอ้รอยพวกเนี้ยแม่งจะชัดเจนมากเลยเว้ยเออ เออไอ้รอยพลาสติกเย็นตัวไม่พร้อมกันเนี่ยแม่งชัดเจนแบบชัดเจนเหี้ยๆนะครับเนี่ยเออแต่เส้นก็ยังคมอะไรคมสุดยอดนะครับ อ่ะจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการ unbox เจ้าตัวอ่าใช้คำว่าอะไรดี Mighty Strike Freedom หรือจะเอาตามชื่อมันเนี่ย Extraordinary Mech Warrior <laughs> สองศูนย์ห้า สองห้าศูนย์ นะครับของค่ายเก่าๆนะครับก็สุดท้ายพูดเหมือนกันทุกคลิปนะครับถ้าคุณพอใจซื้อตัวไหนคุณก็ซื้อไปเถอะผมไม่ได้ไปตัดสินเรื่องการใช้เงินของคุณอยู่แล้วผมเชื่อว่าต่อให้ผมพูดให้ตายยังไงคนจะซื้อโมจีนเขาก็ซื้อโมจีนนะครับคนจะซื้อบัตรของแท้ยังไงก็ซื้อของแท้นะครับไม่ว่าผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงมันสู้กันไม่ได้เอาเก็บเงินไปซื้อของแท้เถอะอย่าไปซื้อของจีนเลยผมก็เชื่อว่าถ้าคนมันจะซื้อของปลอมอะยังไงคุณก็ซื้อว่ะมันมันห้ามกันไม่ได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเพราะงั้นสุดท้ายแล้วอยู่ที่ดุลพินิจของคุณแล้วกันนะครับว่าคุณภาพงานระดับนี้กับราคาเท่านี้พร้อมจ่ายไหมแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆว่า Mighty Strike Freedom เองเนี่ยราคาเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นมิตรกับเด็กเลยนะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยราคามันเป็นมิตรกับเด็กมากๆนะครับราคาประมาณสักสามร้อยเนี่ยบวกลบคือกับราคา Mighty Strike Freedom ผมว่าตอนนี้แม่งเก้าร้อยถึงพันหนึ่งอ่ะต้องมีอ่ะถ้าเดินไปร้านอ่ะนะถ้าดูในโค้ดใน Shopee ก็อาจจะแบบเออมีถูกลงมาบ้างแต่ว่ายังไงมันอยู่ใน rate เก้าร้อยบวกลบอยู่แล้วอ่ะก็ราคาที่ห่างกันเกินสามเท่าอ่ะผมว่าคุณไปตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเอาแล้วกันเนาะอืมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยบาย